สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวไขควงกระแทกนะครับสำหรับท่านที่ กำลังมองหาอยู่นะครับ ว่าจะเลือกไขควงกระแทกแบบไหนดีนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าใครที่จะซื้อไว้ติดบ้านนะครับ ก็ถ้าอยาก ไม่ได้ทำงานที่สูงไม่ได้ขึ้นที่ แคบนะครับ แนะนำให้เป็น ตัวที่นิวตันสูงๆนะครับ แล้วก็ปรับรอบตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบสูงได้นะครับ ขนาดตัวขอให้ไม่ต้องเล็กมากนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ราคาก็จะย่อมเยาลงนะครับ หมายถึงของแท้นะครับ ก็จะย่อมเยาลงแล้วก็ ทำงานได้หลากหลายครอบคลุมนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นมืออาชีพนะครับ ก็คงต้องมีมากกว่า หนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไหนจะลูกน้องไหนจะทีมงานนะครับ ก็ ไหนจะต้องเจอสถานการณ์ที่หลากหลายนะครับ ก็อาจจะต้องมีตัวเล็กนะครับ ตั้งแต่100นิวตันจนถึง140นิวตัน แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ แล้วแต่กำลังทรัพย์ อาจจะต้องมีไว้สักหนึ่งตัวนะครับ ตัวเล็กๆ เพื่อเก็บงานที่แคบที่สูงนะครับ งานไม่หนักมาก นะครับ ก็ใช้เป็น ตัวเล็กไปนะครับ เลือกให้เหมาะกับงานก็ต้องปรับรอบได้เหมือนกันนะครับ เพราะบางครั้งตัวเล็กก็ต้องไปลูดงานใหญ่งานหนักเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจองานที่แคบตลอดนะครับ หรือถ้าใคร จะมองไปที่บล็อกกระแทกแล้วใส่อะแดปเตอร์แบบนี้ สำหรับติดบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่มืออาชีพมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ การยิงน็อตไอหัวสายๆแบบเนี้ย มันยิงได้นะครับสำหรับคนที่มีทักษะนะครับ แง่ละถ้าช่างอย่างผมยังไงก็ยิงได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ ก็ดูที่ราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ดูตัวที่มันหัวสายน้อยที่สุดนะครับ มันจะช่วยนะครับ แต่ถ้าชำนาญแล้วนะครับ ต่อให้เป็นสว่านธรรมดาหัวลูกปืนแตกเขาก็ยิงได้นะครับ ผมก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ มันประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ ตัวเล็กก็ทำงาน ของตัวใหญ่ ได้ถึงจะไม่ดีเท่าตัวใหญ่ แต่มันก็ใช้ได้แก้ขัดได้นะครับ แต่ถ้าต่อเนื่องก็สู้ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่ควบคุมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะงาน ของตัวเล็กได้หมด แต่ถ้าเจอที่แคบนะครับ เจอที่สูง ความได้เปรียบของตัวเล็ก ตัวเล็กก็ยังเหนือกว่านะครับ ก็แนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าซื้อก็เลือกให้เหมาะกับงานนะครับ แล้วซ็อกเก็ตของแบตเตอรี่นะครับ ที่มันควบคุมได้หลาย ๆ รุ่นนะครับ หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา เบาแรงในการขนย้ายนะครับ และในการซื้อแบตก็จะประหยัดไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ